ค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ <laughs> วันนี้ป้าพรทำมาโค่นต้นมะพร้าวกันนะคะ เพราะว่ามะพร้าวมันไม่ได้กินลูกดีเลยต้องโค่นทิ้ง นี่โค่นทิ้ง ก็ จ้างหนาข้างๆบ้านนะคะ มาโค่น เขาเอาใบลงก่อนโอ้โหต้นไม้บ้านป้าพรเยอะ ก็โดนต้นไม้บ้างเสียหายบ้างเป็นบางส่วน ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงมันจนปัญญาจริงๆนะคะคุณผู้ชม ก็ค่อยๆนะค่อยๆเลาะใบออกมาก่อนนะตัดใบออกมาก่อนแล้วก็ ค่อย ไปตัดต้น นะคะจะเห็นว่าต้นข้างๆเนี่ย นี่โค่นแล้ว อันนี้ตัดแต่ ไม่ได้ตัดถึงโคนเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะต้นมะพร้าวเดี๋ยวมันจะผุเอง ก็เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยค่อยๆโค่นลงมาแล้วก็ใบกองไว้จริงๆแล้วใบมันก็มีประโยชน์นะคุณผู้ชม ใบมันก็สามารถทำไม้กวาดทางมะพร้าวได้นะคะ กองเต็มเลยเดี๋ยวก็ต้องเอาไปทิ้ง นะคะแล้วก็ส่วนยอดมะพร้าวนะคะ ยอดมะพร้าวก็กินได้เดี๋ยวเราก็จะไปอ่าเอายอดมะพร้าวออกมานะคะไปกินกัน ไปแกงได้นะคะคุณผู้ชม โอเคนี่ ตัดมาประมาณสี่สามสี่ต้นนี้ต้นที่สี่แล้วของการที่จะเอายอดมะพร้าวออกไป ออกออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ค่อยๆออกค่อยๆออกทีละกาบนะเขาบอกว่าออกทีละกาบละกาบไป
ก็ทีละกาบละกาบ
ก็ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะคุณผู้ชมถ้าทำไม่เป็นก็คลำเหมือนกันนะ <laughs> เริ่มเลาะใบออกหมดแล้ว นี่ก็จะมาตัดเอาช่วงบนช่วงยอดออกแล้วก็มาปอกอีกทีหนึ่ง
บอกเป็นหน่อไม้อ่ะ
ปอกแบบหน่อไม้เลยได้ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นก็จะขาวๆแบบนั้นเนี่ย ต้องเลาะใบมันออกให้หมด ขาดออกมาจากต้นแล้วแล้วคราวนี้ก็ต้องมาปอก
บอกแล้วก็พอ หั่น
ใช่
ก็ไม่หั่นเองหรือว่าหั่นไปให้ครับ
ต้องไปชั่ง
ต้องไปชั่ง
จะได้เรื่องแล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะ มันจะอ่อนมาก เปลือกออก เนี่ยเปลือกแข็งๆออก
คอยควันหนีไปเรื่อย
อ่ะแล้วอีเปลือกปลายนี่ล่ะ
ไหน
เปลือกปลายนะ
เดี๋ยวเข้าอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแล้วนะเราก็มาเหลาให้มันนั่นนั่นแล้วก็
เออ อ๋อ
นี่จะหลุดมาแล้วทีนี้
ได้ไหมเพื่อน
ออกไปเลยได้ไหมหรือมันดูโอ้มันออกแล้ว
จะอ่อนจังเลย
เนี่ยโอ้โหอ่อนจังเลยเนี่ย
อ่อน
เนี่ย
นี่ก็โลแล้วเนี่ย
คุณผู้ชม หอมไหม
ไม่ไม่เยอะนี่หว่า
หอมไหมดม อืม มันก็หอมเหมือน เหมือนมะพร้าว เนื้อมะพร้าวเลย
ค่อยสับไปงี้ที่ก็หักไปที่มันจะเออต้องทำอย่างนั้นเนี่ย
อืมอืมอืมใช่ มันต้องเอาอย่างนั้นมาแล้วก็มาปอกเปลือกอย่างเงี้ย
อืมมันไม่ใช่หน่อไม้อะ
เออ นี่ต้องปอกเปลือกออกคุณผู้ชมตรงกลางมัน ไส้กลางมันจะอ่อนละแต่มันเปลือก
อ่อนเนี่ย
เปลือกมันแข็ง
เนี่ยอ่อนนี่เนี่ย
อ๋อ อ่อนนะกลมๆกลางๆมันจะอ่อน
นั่นเออนั่นนั่น
เออนั่นออกมาอย่างนั้นเลยกลมๆบล็อกๆเลย
เอาไปแกงอ่ะ
เอาพ่อรับมาทีพ่อ อ่ะให้ ดูสิ อืม นี่
เออ อ่า
เนี่ย
แล้วจะปอกอีกไหม อ๋อ กลมๆมันอยู่แกนกลางๆกลมๆหน่อยนึง
เนี่ย อันนี้ได้หมด
ค่อยๆไปเอามีดเลาะๆ ผู้ชมคะเราได้ยอดมะพร้าวมาแล้วนี่ หลังจากที่เรา เอามาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นนี่ถุงละโลเยอะอยู่นะคะคุณผู้ชมถุงละโลเตรียมไปขายนะคะ มีออเดอร์แล้ว นี่ถุงละโล ยอดมันก็จะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้แช่สารอะไรเลยนะคะ เพราะนี้เห็นมันสีแดงๆนี้มันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็ไปปัดๆออกเดียวหน่อยเดียวเวลาเราทำนะคะ ก็ ยอดมะพร้าวมีประโยชน์นะคะ ใครที่ลดความอ้วนอยู่ก็กินได้นะไม่อ้วน แล้วก็มีพวก แล้วก็ป้องกันกระดูกพรุนด้วยนะคะ คุณผู้ชม ยอดมะพร้าวอ่ะมีประโยชน์นะคะ อร่อยและหากินยากนะคะ ก็โอเคนะคะ คุณผู้ชมก็ เอ่อ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ